สวัสดีครับผม ผม Pond นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำ สำหรับใครที่เปิดได้แล้วก็ควรจะปั้นไว้ติด ID นะครับผม นั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าแวนเฮลซิงนะครับ
混乱した世界を正す。
แวนเฮลซิงเนี่ยสำหรับผมผมยกให้เป็นตัวละครยิง
それが私の生きる意味だ。
เรียกว่าอะไรอะ ADC เนาะที่ดีที่สุดในเกมนี้เลยนะผมเอาแบบยิงเฉยๆนะไม่นับแบบ skill หรืออะไรนะครับผมเพราะว่า passive ต่างๆและ skill ต่างๆของแวนเนี่ยค่อนข้างเอื้ออำนวยไปในการโจมตีปกตินะครับอ่ะมาดูกันที่ passive หลักๆนะผมจะสรุปให้นะฮะตัวของกลไกเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันนับแค่ตอนเริ่มเกมหรือว่ามันนับตลอดทั้งเกมนะครับผมว่าถ้าเกิดแบบ2ช่องด้านหน้าของแวนไม่มีตัวละครอยู่อ่ะแวนมันจะได้รับอัตรา critical เพิ่มขึ้น 2.5% ทุกๆวินาทีนะครับผมในตลอด
この世界の闇に迷い始めているのだ。
20 วินะครับแล้วถ้าเราลองเอา 20 วิไปคูณ 2.5 เนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ 50% ป่ะนะครับผม คิดว่านะครับผมประมาณ 50% แล้วก็ถ้าเกิดเข้าสู่ช่วงจันทราโลหิตเนี่ยแวนมันจะได้รับอัตรา critical เพิ่มอีก 10% นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอัตราคิมันอยู่ถาวรหรือว่าเวลาแบบหมดจันทราไอตัวอัตราคิเพิ่มเติมเนี่ยมันจะหายไปนี่ผมก็ไม่แน่ใจผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับแล้วซึ่งไอตัวอย่างที่ผมบอกว่าที่มันเขียนว่าหากไม่มีพันธมิตรอยู่ด้านหน้าในระยะ2ช่องเนี่ยมันนับแค่ตอนสตาร์ทเกมหรือว่ามันนับตลอดทั้งเกมเลยซึ่งถ้าเกิดมันนับตลอดทั้งเกมเลยเนี่ยก็แทบไม่ได้ใช้เลยผม passive เพราะว่าเวลาเราเล่นจริงๆยังไงมอนมันก็ต้องเดินไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะนับแค่ตอนสตาร์ทแหละนะครับผมโอเคส่วน skill ที่เหลือเนี่ยก็เป็นทั่วไปนะครับโดยที่ skill นี้เนี่ยก็ ถ้าเกิดแวนโจมตีครบ5ครั้งมันจะสร้าง damage เพิ่มเติมให้ผมอีก 17% ของ HP ศัตรูที่เสียไปแต่ว่าจะไม่เกิน 86% ของ damage สูงสุดของแวนนะครับผมซึ่งก็เป็นการ max นั่นแหละไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะยิงแรงเกินไปนะครับผมแล้วก็ตัว ulti เนี่ยสรุปแบบง่ายๆนะครับเวลาแวนกด ulti ปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากธนูเป็นปืนนะครับผมจากนั้นเนี่ยมันจะยิงระเบิดแล้วมันจะมี stack เนี่ยเป็นลูกไล่ล่า5 stack นะครับผมถ้าเกิด ผ่านไปทุกๆ3วิเนี่ย stack มันจะหายไป1 stack นะครับแล้วถ้าเกิดมันหมด5 stack เนี่ยแวนจะกลับมายิงธนูปกติแต่ว่าถ้าเกิดในระหว่างที่มี stack อยู่แล้วแวนเกิดสังหารศัตรูได้อะมันจะได้ stack คืนมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย แสดงว่ายิ่งแวนสังหารได้เท่าไหร่มันจะยิ่งได้ stack แล้วก็จะอยู่ในร่างนั้นนานเท่านั้นนั่นเองนะครับผม เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งในทีมโจมตีแล้วก็ทีมที่แบบมีตัวยืนให้แวนเฮลซิงนะครับแต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ย meta ต้องบอกว่าแบบทีมต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นไปใช้กันที่ทีมของไอ้นี่มากกว่าครับผมเห็นไหมทีมคู่ระหว่างตัวของดันคาโลกับตัวของลาเมียนะครับแต่ว่าก็ยังมีแบบบางด่านที่แบบยังมีการใช้แวนเฮลซิงคู่กับลาเมียอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับผมนะ ผมว่าด่านที่ณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีตัวไหนสำหรับผมที่แบบเอามาแทนแวนได้นะครับนั่นก็คือตัวของด่านนี่ครับผม ขออภัยครับกดผิด ก็คือตัวของด่านนี่เลยครับหอสุสานคราครำนะครับผม ด่านนี้เนี่ยมันเป็นด่านยื้อแล้วมันจะแบบมีมอนมาเรื่อยๆใช่ไหมแบบอารมณ์เหมือนเราต้องป้องกันฐานนะแล้วมันจะมีมอนมาเรื่อยๆซึ่งในด่านนี้เนี่ยแวนมันเก่งมากๆเพราะว่าของเสริมของแวนครับผมตรงนี้นะครับ ในตัวเนี่ยครับผมกลลวงของจอมโจรไอ้ปืนนี้เนี่ยเวลาแวนได้มาแล้วมัน craft เป็นของเต็มแล้วเนี่ยมันจะได้รับโบนัส damage อีก 40% และก็อัตราคริเพิ่มอีก 20% ขออภัยผม damage คริเพิ่มอีก 20% และที่สำคัญเลยก็คือมันจะยิงเพิ่มอีก2เป้านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะว่ามันยิงเพิ่มยังไงนะครับผม ก็จะเป็น ประมาณนี้นะฮะ นี่ผมทุกคนเห็นไหมปกติแวนมันจะยิงแค่นัดเดียวใช่ไหมแต่พอมันมีกลลวงของจอมโจรปุ๊บเนี่ยมันจะยิงออกไปอีก3เป้านะฮะมันเลยทำให้แบบมันสามารถเคลียร์มอนที่มาจากหลายทิศทางแล้วก็เคลียร์ได้ไวทำให้ด่านมันจบได้ไวนะครับผมและยังไม่พอนะครับถ้าเกิดเรามาใช้คู่กับตัวของอากาศยานไม้เนี่ยครับผม มันจะทำให้เวลาเรามีตัวยิงอ่ะมันจะทำให้ตัวของตัวยิงเนี่ยยิงแล้วมันมีเขาเรียกว่าอะไร missile เพิ่มออกไปอีกนะครับผมก็คือจากปกติแวนมันยิงชิ่งแล้วใช่ไหมพอมีไอตัวบอลลูนนี้ไปเนี่ยมันจะยิงกันมี missile ยิงช่วยอีกนะครับแล้วยังได้ความเร็วโจมตีอีก 40% แล้วก็ยังได้รับโบนัส damage กายภาพอีก 30% มันทำให้แวนเนี่ยเก่งมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเวลาเราไปเล่นตัวของด่านนี้แล้วอยากจบไปไวนะผมให้เลือกตัวของหลักๆนะให้เลือกตัวของกลลวงจอมโจรกับตัวของอากาศยานไม้แล้วถ้าเกิดเราได้เท่าทันบ่าวแห่งความตายมาด้วยเนี่ยจะยิ่งดีเลยครับผมเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ได้รับ damage คริเพิ่มอีก 60% แล้วก็ มีโบนัส damage 25% จากนั้นเนี่ยถ้าเกิด unit ของเราสังหารศัตรูได้อะมันมีโอกาสที่ unit ตัวนั้นจะระเบิดครับผมแล้วก็สร้างโบนัส damage อีก 10% นะครับของ HP 2 สูตรของตัวนั้นแต่ศัตรูรอบๆนะครับผมก็คือยิงแล้วติดระเบิดนั่นแหละเหมือน ulti ของแวนจะทำให้แบบเคลียร์มอนไวแบบไวมากๆครับผมและอีกอย่างแวนมันยิงไกลฮะตัวอื่นๆเนี่ยมันต้องรอเข้าระยะก่อนใช่ไหมมันถึงจะตีแต่พอเป็นแวนเนี่ยมันยิงไปอยู่แล้วครับผมมันเลยทำให้ในโหมดนี้เนี่ยแวนค่อนข้างที่จะเป็น meta และเก่งมากๆเลยนะครับผมก็เลยจะแนะนำให้ทุกคนนะครับผมปั้นตัวของแวนเฮลซิงไว้อย่างน้อยเนี่ย มันก็เป็นตัวละครที่สุ่มได้ง่ายๆอ่ะแบบ ไม่ใช่ว่าง่ายๆแบบออกง่ายนะหมายถึงว่าแบบมันไม่ใช่ตัวต้นตระกูลอ่ะมันสามารถเลือกได้จากตัวของ roll 150แล้วก็ roll 300ฟรีแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะผมแนะนำว่าให้เปิดให้ได้ฟรีดีกว่าเนาะแล้วก็แบบ เป็นตัวละครที่เล่นง่ายอ่ะเคยแค่เอาไว้ข้างหลังแล้วก็ให้มันยิงไปแล้วเป็นจานเต็มดวงนะครับผมเนี่ยข้างขึ้น ผมชอบเรียกไปจานเต็มดวงตลอดเลย ตัวละครข้างขึ้นนะครับบิวก็ไม่ได้ยากนะผมส่วนของตัวของอาวุธโบราณเนี่ยผม ใช้เป็นตัวนี้ครับผมเพิ่ม damage โจมตีปกติอีก 20% นะครับมันเอามา combo กับตัวแวนที่มันจะเปลี่ยนการโจมตีของมันผมไม่รู้ว่าหลังจากแวนใช้ ulti ไปแล้วเนี่ยมันไอการโจมตีที่เปลี่ยนจาก ปืนเป็นธนูระเบิดเนี่ย มันจะ นับเป็นการโจมตีปกติไหมนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะผมแต่ว่ามันก็ยิงปกติปัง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 เงี้ยผมก็เลยอนุมานไปเองว่า มันเป็นการโจมตีปกตินะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบใครที่แบบเอ้ยมีความรู้ หรือว่าแบบมีข้อมูลว่ามันไม่ใช่การโจมตีปกตินั้นเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นตัวของไอ้นี่แทนได้นะครับ ตัวของไอ้ตัวอาถรรพ์เนี่ยผมมันจะเพิ่มอัตราคีมั้งถ้าเกิดผมจะไม่ผิดอะนะครับผม มันจะอ้าวกดผิดเนี่ยผมเนี่ยมันจะอัตราคีอีก 10%นะครับทำให้แวนยิงคีออกบ่อยขึ้นนั่นเองครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของแวนเฮลซิงนะครับผมถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับผมใช้ดัน story ได้ใช้ดันหอคอยได้ใช้ดัน story hard ได้แล้วก็ใช้ลงตัวของสุสานคลาคลำได้แต่ว่าการลงบอสเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้โชว์ศักยภาพเท่าไหร่เพราะอย่างที่บอกไปว่าแวนเนี่ย
かつての強敵と向き合うのは容易ではありません。
ulti มันจะอยู่นานตราบใดที่มันจัดการศัตรูได้ใช่ไหมแต่พอเป็นบอส
準備はできていますか？
จากตัวของไอเนี่ยจากตัวของสุสานผู้ล่วงลับเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวเนาะแวนมันไม่ได้จัดการหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ ulti มันก็อาจจะแบบใช้ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะผมก็นะฮะบิวมาใช้เราอยากใช้กับอะไรก็พยายามบิวไปทางนั้นนะผม จะเอาไปลงแบบจัดทีมเอามาลงสุสานคลาคำก็ได้แบบเอามาไว้ฟาร์มเนี่ยผมลงประมาณถ้าใช้ทีมแวนนะผมใช้ทีม ผมให้ดูนะผมใช้ทีมประมาณนี้ในการลงนะฮะ ก็คือนี่ครับผมประมาณนี้ นี่ผมเราก็พยายามเอาแวนมาอย่างนี้ก็ได้ผมถ้าเกิดมันนับจริงๆนะเราก็แบบขยับแวนมาให้มันข้างหน้าแบบนี้ครับผมเราก็วางตัวละครไปแบบนี้ฮะ นี่ครับผมประมาณนี้เลยผมก็จะใช้ทีมประมาณนี้แล้วผมในการ เล่นมันก็จบไว้ผมประมาณ5นาทีก็จบแล้วนะฮะเราก็มาฟาร์มเงี้ยมาฟาร์มต้องมาลงทุกวันผมสำหรับตัวของโหมดนี้ก็มันจะได้ของนะครับเอาไว้ up level skill นะครับผมตรงนี้เอามาประจำวันนี้ครับผมเห็นไหมยิ่งเราเวลสูงเนี่ยมันก็ยิ่งได้ของเยอะนะครับไอ้พวกเนี้ยแต้ม up skill เราได้แต้มเลือดด้วยนะครับมันเยอะมากๆนะแล้วก็แบบมีความสำเร็จมีอะไรอย่างเงี้ยมาให้เรานะผมของฟรีนะผม50หยาดเลือดฟรีแบบนี้ ก็มาลงทุกวันได้นะครับตัวนี้โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะปั้นแวนดีไหมนะครับส่วนตัวผมแนะนำว่าให้ปั้นเลยครับผมมันเป็นตัวละครที่ยิงได้ดีที่สุดแล้วนะครับโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม